พี่น้องทั้งบ้านโนนสูงจากมาก็ขอ ก็มาได้นะครับเด้อขอประชาสัมพันธ์ให้ ทักทายพี่น้องในท่าน
ครับ ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ สวัสดีครับครับบอยสิริชัยครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ครับกราบเรียนท่านผู้นำชุมชนครับท่านผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็พี่น้องเดชอุดมพี่น้องน้ำยืนผู้อพยพผู้เดือดร้อนมีห่อนมาเพิงเย็นมา อยู่ในหน่วยที่15นะครับวัดสิริสารคุณมื้อนี้ครับ มื้อนี้บอยกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แฟนคลับได้ร่วมนำจิตนำใจกัน จัดหาของที่คิดว่าพี่น้องสิจำเป็นนะครับมาเติมพลังให้กับพี่กับน้อง พี่น้องเคยเห็นบอยสิริชัยบอ เคยเห็นอยู่ใส่ครับ เห็นอยู่ในโทรศัพท์เห็นอยู่ในทีวีครับเคยเห็นแอนอรดีบอ เมื่อนี้เพิ่นติดภารกิจเพราะว่าเพิ่นมีงานที่กรุงเทพแต่ว่าผมกลับมาเป็นตัวแทนนะครับแทนคณะหมอลำใจเกินร้อยซึ่งวัดของเฮานี่ก็ให้โอกาสบอยนะปีที่แล้วก็มาล่ำปีหน้าก็จ้างต่อปี70ก็คิดว่าสิจ้างต่ออีก <laughs> ครับอันนี้ก็มาด้วยความเคารพนับถือส่วนหนึ่งนะครับเฮากับโดยความเป็นห่วงกับหาจุดโฟกัสว่าเฮาสิไปใส่ดีเนาะจังสิฮู้จักว่าสิจัดการกันแบบไหนผมก็มีของมาส่วนหนึ่งครับ มาตั้งแต่มื้อเช้าออกบ้านแต่ตี 5สารคามมากับมาแม่เมืองสุรินทร์นะครับแล้วก็ศรีสะเกษเบญจลักษ์แล้วก็มาหาพี่น้องเดชอุดมเป็นจุดสุดท้ายก็มีข่าวของเครื่องใส่มาที่สำคัญอยากมาด้วยตัวเองเพราะว่าผมก็ว่าอยากมา เห็นพี่น้องครับอยากเอากำลังใจมากก่อนพี่น้องๆเฮาอยู่บ้านไหนเนี่ยครับ อยู่ติดชายแดนเลยบ่แม่ แม่นว่าติดช่องบกผมมาจากช่องบกเป็นจังไหนเหตุการณ์มือแรกอะครับ ตามเลยบ่เฮ็ดจังไหนบ้านนี้ มีคนเฝ้าบ้านบ่ครับ บ่ได้เอาหยังมาเลย ครับ กางเกงในตัวหนึ่งก็ยังบ่ได้มา ผมมีกางเกงในมาให้อยู่ <laughs> นะครับกลับมาอย่างหน่อยบ่ก็คิดว่าไปมาด้วยใจเนาะมันอาจจะบ่ได้เพียงพอดอกเพราะว่ามันก็หลายคนเนาะก็อยากเบิ่งให้ทั่ว วันนี้เราวันเฮาสิสุขไปตลอดแม่ บอยมาล่ำปีหน้ามาหาอยู่นี่เด้อหรือว่ามื้อนี้เฮาได้มาเห็นกันแล้ว มาสัญญากันไว้ บ่ได้มาครับผมเพิ่นอยู่กรุงเทพ มียาอยู่น้ำเด้อครับยาเขายังอยู่เป็นบอลลุงวิทย์ ครับยามาหมอบให้แม่ ในบ้านอะไรก็ได้ ได้บ่ได้บ่ครับพระอาจารย์ แม่นครับแจกทันเลยก็ได้ครับมันจะไม่ได้ค้นเนี่ย
เล็กน้อยออกก่อนเล็กน้อยออกก่อน
หนุ่มนา คนจน บมือให้เนตี้ <laughs> ขอบคุณครับ